ก็ต้องสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FRANKER นะครับผมแต่ตอนนี้เราอยู่กับเกม Core Keeper กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมาแจ้งข่าวสารนะครับเกมอัปเดตอีกแล้วทุกคน โหอัปเดตถี่มากตอนนี้นะครับ จาก part ที่แล้วผมทำ 0.3.3 ไว้ใช่ไหมครับ ตอนนี้มี 0.3.4 แล้วก็ 0.3.5 มาแล้วนะครับผมตอนนี้เวอร์ชันล่าสุดก็จะเป็น 0.3.5 นะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเขาได้ปรับอะไรกันบ้างนะครับผม อย่างแรกเลยนะครับในเวอร์ชัน 0.3.4 เนี่ย เขาได้ปรับ พวกผักทองของเราเนาะตอนแรกเนี่ยที่เขาอัพ patch มาใหม่นะครับไอตอนช่วง 0.3.3 อ่ะ ไอตรงพืชสีทองเราอะเวลามันโตใช่ไหมทุกคนมันจะเป็นภาพ bug นะครับมันจะไม่ใช่แบบนี้นะ มันจะเป็นภาพแบบเบลอๆไปเลยนะครับผมเป็น bug ๆไปนะครับ ตรงนี้ตรง patch 0.3.4 ก็แก้มาให้แล้วนะครับ ส่วนอีกอันนึงน่าจะเป็นเกี่ยวกับการพวก drop แหวนเชื้อรามั้งอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ อันนี้นะครับน่าจะเป็นพวกเกี่ยวกับแหวนเชื้อรานี่แหละน่าจะปรับอะไรเกี่ยวกับพวกการ drop มั้ง นะครับผม อันนี้ก็จะหมดแล้วนะครับใน 0.3.4 นะครับผม พอ patch 0.3.5 ออกมานะครับอันนี้น่าจะโดนด่าเยอะนะทุกคน <laughs> เขาก็เลยทำ patch 0.3.5 มานั่นเองนะครับ นั่นก็คือนี่เลยทุกคนเขาได้ปรับนะครับได้ปรับการซ่อมแซมนะครับของวัสดุนะครับ ที่จะเอามาใช้นะครับในการซ่อมของแต่ละอย่างนะ drop ลงแล้วนะครับผมจากเมื่อก่อนเนี่ยเหมือนบาซูด้วงเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยต้องมีเนื้อหนอนแมลงด้วยนะแล้วก็ต้องใช้ปริมาณที่เยอะกว่านี้ด้วยนะครับแท่งเหล็กไม่ใช่แค่นี้นะครับน่าจะ10เลยมั้ง ใช้เยอะมากครับทุกคนตอนนี้นะครับเขาได้ลดมาแล้วนะครับเหลือแค่ วัตถุดิบอย่างเดียวนะครับในการซ่อมแล้วก็ลด cost วัตถุดิบลงนะครับว่าแบบว่าใช้แค่นี้พอนะครับ อย่างอันนี้เมื่อก่อนน่าจะใช้3หรือเปล่าไม่แน่ใจอันนี้เป็น2แล้วอะไรอย่างเงี้ย นอกจากลดค่าใช้จ่ายนะครับในการซ่อมใช่ไหมทุกคนของพวกเนี้ย ลดค่าใช้จ่ายในการซ่อมละ ทีนี้เขาก็ยังปรับนะครับอย่างท่อเป่าเนี่ยอย่างท่อเป่านะครับตอนนี้นะครับใช้ไม้ในการซ่อมแล้วนะครับแล้วก็อย่างชุด hunter นะครับใช้เพียงแค่เส้นใยนะครับในการซ่อมเนาะของแต่ละอย่างเนี่ยก็จะลด cost ลงมาเยอะมากพอสมควรนะ <laughs> ก็จะเป็นพวกของชิ้นเดียวซะส่วนใหญ่นะน่าจะ ทั้งหมดเลยมั้งผมว่าประมาณนั้นนะครับ และอีกอย่างนะครับที่อัปเดตมาในเวอร์ชันนี้นะครับนั่นก็คือแก้ไขปัญหาที่เซฟไฟล์บันทึกซ้ำกันนั่นเองนะครับ patch นี้ก็จัดการให้เรียบร้อยนะครับผมโอเคครับมาโดยสรุปเลยแล้วกันเนาะสำหรับ patch 0.3.4 แล้วก็ 0.3.5 นะครับโดยรวมก็คือผักนะครับแก้ไขแล้วนะครับผักสีทองนะครับแก้ไข bug นะครับให้ดูเหมือนเดิมนะครับให้ดูเป็นผักเหมือนเดิมแบบนี้เนาะแล้วก็ แหวนนี่น่าจะปรับ พวกการค้นหาการ drop อะไรอย่างนี้หรือมั้งอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับอันนี้ใครรู้ก็ช่วยบอกทีนะเดี๋ยวผมปักหมุดให้นะครับ แล้วก็ ลดค่าใช้จ่ายในการซ่อมแซมของนะครับ จากเมื่อก่อนใช้เยอะๆใช่ไหมเดี๋ยวนี้ใช้เป็นของแค่ชิ้นเดียวนะครับอย่างพวกลงพวกแร่อะไรพวกนี้ก็ใช้แค่อย่างเดียวประมาณนี้นะครับ แล้วก็อย่างต่อไปนะครับก็ปรับนะครับวัตถุดิบการซ่อมแซมนะครับสำหรับท่อเป่าแล้วก็ชุด hunter นะครับอย่างท่อเป่าใช้แค่ไม้นะครับชุด hunter ก็มีแค่เส้นใยอย่างเดียวนะครับ สุดท้ายก็แก้ปัญหานะครับการเซฟไฟล์ซ้ำนั่นเองนะครับผม ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับ patch 0.3.4 แล้วก็ 0.3.5 นะครับเสียงผมก็จะง่วงๆนิดนึงนะทุกคนเพราะว่าผมตื่นตอนเช้าแล้วก็มาเจอกันเลยนะ ก็มีประมาณนี้นะครับผมผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับถ้าเกิดชอบก็ฝากกดไลค์กันหน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากเป็นกำลังใจกันก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะโอเคครับผมเจอกันครับผมไปนอนก่อน